โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MNERz Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Seven Deadly Sin นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่กันเนาะ มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยก็คือ เอสคานอนะครับผม นี่ตัวนี้ ซึ่งเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็ ID นี้ทำการสุ่มไปแล้วเนาะ โดนไป 490 เพชรนะฮะ หมดตัวไปเลย แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะ ก็คือมี Final Boss King Season 1 มาเนาะ แล้วก็การหาชิ้นส่วนสุริยาเนาะ อันนี้ก็ เราหาไว้แลกขวานเทพลิต้าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเอสคานอนี่เนาะ ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ ก็ทุกวันนะครับ มันจะให้เรากดฟรีวันละ 15 แต้มเนาะ แล้วก็เราสามารถหาเนี่ย เหมือนพระอาทิตย์อย่างเงี้ย ได้วันละสูงสุดวันละ 20 เนาะ จากพวก free stage อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ หรือดันบอสต่างๆเนาะ ก็สะสมมาเรื่อยๆ ระยะเวลาเหลืออีก 17 วันเนาะ 18 วัน เราก็เก็บเรื่อยๆวันละ 35 แต้ม ถ้าเราไม่รีบเปย์แต่ถ้าเรารีบเนาะ เราก็รีวันละ 10 เพชรไปเลย แล้วก็ผมแนะนำให้รีบทำกิจกรรมนี้เนาะ เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วัน ถ้าอันพวกเนี้ยหมดเนี่ย เซิร์ฟญี่ปุ่นหรือเซิร์ฟเกาหลีเขาไม่เอาเข้ามาอีกแล้วนะฮะ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของป่าเนาะ หลังจากจบกิจกรรมนี้ ก็ มาดูที่ป่าเอสคานอนะฮะ เป็นไงมั่ง นี่ อันนี้ของยังไม่ได้ใส่ให้เขาเนาะ ก็ skill 1นะฮะ บรรจงฟาดนะครับ ก็คือสร้าง damage 240% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายนะครับ ขั้นที่2ก็ สร้างความเสียหาย 300% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1ราย และเพิ่มเกรดไม้ตาย1จุดนะ ส่วนขั้น3เนี่ยแรงโคตรๆ บางทีแรงเท่า ulti บางตัวเลยเนาะ ก็เท่ากับ 500% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1ราย และเพิ่มเกรดท่าไม้ตาย2จุดเลยนะ skill ที่2สุริยาอำมหิตนะครับ ก็คือสร้าง damage 180% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายเนาะ และมอบการเผาไหม้เหมือนเมลิโอดัสแดงนะครับ แต่ stack ก็จะขึ้นยากกว่าเนาะ เพราะ ขั้น1กับขั้น2เนี่ย เผาไหม้แค่ stack เดียว แต่ว่า ขั้น2เนี่ยจะมีการถอน debuff ได้ด้วยเนาะ อย่างเช่น buff ของอาร์เธอร์นะครับ ใครแบบยกโล่ขั้น3ขึ้นมาเนี่ย buff มันยกขึ้นมาเราก็ เอาป่าขั้น2เนี่ยถอนได้นะ แต่ถอนได้1รายนะ ขั้น3ก็คือจะเพิ่ม damage แล้วเพิ่ม stack เผาไหม้เป็น2อันนะ โอเค ส่วน ulti ของป๋า สร้างความเสียหาย 840% แก่ศัตรู1ราย คือ ถ้าเอาไปลง arena เนี่ย ส่วนใหญ่ ulti ป่าคือ one shot kill แน่นอน ต่อให้เวล1นะครับ ส่วนถ้ามีเมอร์ลินมาลิงเนาะก็จะกลายเป็น 960% ถ้าเรา ไม่เอาเมอร์ลินไว้ช่อง sup เนาะ โอเคนี่ก็คือป่าเอสคานอร์ โอเควันนี้เราจะมาลองลง Final Boss ดูนะครับ ระดับ EX เนาะว่า ยากหรือง่ายแบบไหนก็เข้าทางนี้ได้นะ โอเค นี่คือ โอเคอย่าเพิ่งเชิญสิ นี่ก็คือ Final Boss ซีซั่นที่ 1 ของเซิร์ฟ Global และเอเชียนะครับ ก็เรามาดูกันรายละเอียดของบอสตัวนี้เนาะ ซึ่งผมขอข้ามขั้น hard ไปเนาะขอมาพูดถึง Extreme วันนี้กันนะ นี่ ของรางวัลนะครับ ถ้าเกิด drop กล่องทองก็คือจะได้ชิ้นส่วน Final Boss King 32 อันเนาะ กล่องเงินได้ 29 และกล่องทองแดงได้ 26 เนาะ โอเค ตัวละครที่เขาแนะนำนะ ก็จะมีป่าเอสคานอร์ แล้วก็น้องเอเลนนะ ผมไม่มี แล้วก็เอลิซาเบธ เมอร์ลิน แล้วก็ เกาเทอร์เขียวนะครับ เนี่ย ใน phase แรกเนี่ย skill ของบอสคืออธิบายเนี่ย คือพลังทุก turn เนี่ย ที่ผ่านไป1 turn เนี่ย บอสคิง phase แรกเนี่ย จะเพิ่มอัตราทนทานและพลังป้องกันตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ เราไม่สามารถล้างได้ด้วยปกติป่าจะล้างได้อะไรอย่างนี้ คืออันเนี้ยล้างไม่ได้ยิ่งผ่านไปเนี่ย แปลว่า บอส คิงเนี่ย เราจะตีมันไม่เข้าเลย โอเค skill แรกของมันคือเหมือนคิงแดงของเซิร์ฟนอกนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เข้าก็ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด บทขยี้คือไม่สนอัตราทนทานเนาะก็คือโดนแน่ๆเนี่ย 120% ขั้นที่2ก็แรงขึ้นเป็น 180 และขั้นที่3แรงเป็น 300% แล้วแรงตีหมูโหดมาก ส่วน skill นี้ ส่วนใหญ่บอสไม่ค่อยออก skill แช่เนาะเหมือนคิงฟ้านี่แหละ เหมือนกันเดเลยแช่นะ ส่วนใหญ่บอสมันไม่ค่อยออก ส่วน ulti ก็ แรงแรงหน้าสั่น โอเค เอกลักษณ์ของบอสนะครับ ก็คือบอสสามารถใช้ skill เพิ่มได้1ครั้ง อันนี้เอกลักษณ์2ถอน debuff คือ ใน turn พวกพ้องเนี่ย เมื่อเริ่ม turn ของคิงเนี่ย เขาจะถอน debuff ของตัวเองออก เอกลักษณ์ที่3คุมการเคลื่อนไหวไม่ได้ก็คือ มันกันพวกสาบหินแช่แข็งหมดสตินะครับ โอเค อันนี้คือร่างแรก ส่วนลูกน้องมันจะเป็นตัวที่คอย buff ให้น้องไม่ขอพูดถึง ส่วนใหญ่จะเป็น buff พวกโจมตีนะฮะ เราก็ พยายามไม่ไปตีพวกมัน เพราะมันไม่มีหลอดเลือดนะครับ ให้เล็งไปที่บอสไปเลย ใน phase ที่2เนี่ย skill จะเหมือน คิงเขียวนะครับ แต่ว่าความแรงก็ แรงจัดๆเลยแหละ ซึ่งอธิบายก็คือในแต่ละระยะของลูกแก้วมันเนี่ย damage และอัตรา critical เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆต่อเกรดลูกแก้วไม้ตายของมันนะครับ แล้ว ulti ของมันคือไม่ว่าของตอนเนี้ยคุณจะถึกแค่ไหนก็คือตายแน่นอนดังนั้น ตัวที่จำเป็นก็คือเมอร์ลินนะครับ ใน phase นี้ก็ ใช้ skill เพิ่มได้2ครั้ง อันนี้ buff เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม เลือดก็จะอยู่ที่เท่านี้นะ ส่วนลูกน้องมันก็จะคอย debuff ให้ เอ้ยลูกน้อง turn นี้ก็คือจะเป็นการถอน ลดพลังป้องกันของเราเนาะ เวลาเราโดนคือบอสคิงเนี่ยจะตีแรงขึ้นนี่ เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ต่อ1 debuff ของเราเนี่ยคือ 20% คือแรงมาก คือโดนทีคีทีนี้คือตายเลยนะ โอเค วันนี้ก็จะมาลงแบบ extreme ให้ดูนะครับ ก็ทีมนี้ ป๋า เดี๋ยวขออนุญาตใส่ของแป๊บนึงเนาะ ของอยู่นี่ โอเค บาน พอดีเมื่อกี้ลืมเช็คของนะ รอสักครู่เดี๋ยวขอเช็คของให้เรียบร้อยกัน โอเค เมอร์ลิน เอาของไอ้นี่มา เอาของ โกเทอร์มาแล้วก็แลก อาริโอนี่นี่ผม ย้ำว่าเป็นตัวที่จำเป็นมากเลยนะ เพราะว่าคือมาเอา passive ของมันฮะ passive ของมันคือเนี่ย เพิ่มความสามารถด้านโจมตีของพวกพ้องธาตุพลังชีวิตก็คือสีเขียวเนาะ ก็ เพิ่มความสามารถด้านโจมตีก็คือพวกอัตราคี อัตราจอเกาะทุกอย่างคือตัวเนี้ยมันเพิ่มให้ 10% เลยนะ ทำให้เราผ่านได้ อันนี้ผมก็จะไม่ทานอาหารลงไปเนาะ ก็ทีมนี้ประมาณนี้สำหรับใครที่ไม่มีป่ายคานอตัวละครที่ผมแนะนำก็จะมี เมลิโอดัสเขียวนะฮะ ซึ่งผมไม่ได้ปั้น ตัวที่2ก็จะเป็น เจริโก้เขียวเหมือนกันนะ ผมรับรองว่าถ้าคุณดอง ulti มาดีๆอ่ะ มันจะช่วยให้แบบจบใน turn แรกของบอส คิงใน phase 2ได้เลยครับ ก็ โอเค กดเริ่มเลย ส่วนบางคนที่ถามว่าทำไมคะแนนผมถึงอยู่ที่ 1,800 นะ เดี๋ยวผมอธิบาย โอเคเรามาดูกันบอส ผมแนะนำให้ปั้นของนะครับ ถ้าปั้นของดีๆเนี่ย มันทำให้พลังสูงกว่าบอสได้เลย ตอนนี้พลังผมประมาณเนี้ย ผมก็กินอาหารเพิ่มเลือดเอา มันก็จะเกิน 150,000 แล้วเนาะ พลังขั้นต่ำของเรานะครับ จะลงเฮลได้เนี่ย คือ 145,000 นะครับ แล้วทานอาหารพลังชีวิตเอา จะ เรียบร้อย ลืมติ๊ก auto ออก เรียบร้อย เอาละไงเมอร์ลินไม่ออก เยี่ยมเลยสุดยอด โอเคไม่เป็นไร เบาเบาเบาบอสเบาใจเย็นๆ เริ่มมานายจะฆ่าเราเลยเหรอ นายอำมหิตมากเลยนะรู้เปล่า ตายปะเนี่ย เผลอลืมติ๊กไม่ติ๊ก auto ออก ถ้าตายเดี๋ยวผมขอแก้ตัวนะ ล้มปะเนี่ย โอเค ได้ป่าลบ buff อยู่ เออ เจ็บ ห้าวไง ติ๊ก auto ไว้ อือหือ โอเค เรียบร้อย ขอโทษทีผม แม่งไปดันติ๊ก auto ไว้อยู่นะ เอาใหม่ เอาใหม่ ไอฉากตรงนี้เดี๋ยวผมข้ามมาเร็วๆให้เนาะ เดี๋ยวเอาใหม่ เมื่อกี้เดี๋ยวผมเร่ง speed ให้หรือตัดทิ้งไปเลยเนาะ โอเค เราก็มาลงกัน stamina หมดละ อ่ะ เริ่มใหม่ เมื่อกี้ไปกด auto ไง เสีย stamina ฟรี30เลย เขินไปดิ โอเคบอส เอาใหม่นะ เราจะไม่พลาดนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้บอท ถ้าเรากด auto เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเล็งพวกตัวแบบไม่มีเลือดอะไรพวกนี้หรือตัวที่อ่อนแอที่สุดเนาะ โอเค เริ่มมาก็คือเนี่ย ผมจะกางโล่เมอร์ลินเลยเนาะ Perfect Q แล้วก็ให้ป่าสับเลย อย่ารอช้า skill เมอร์ลินนี่ผมจะดองไว้นะ ไว้ลดเกรดมัน stack ไปเรื่อย แล้วถ้าเพื่อนๆมีสองอันเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องลด2ลูกเนาะ เพราะเดี๋ยวเกิดถ้าลดเยอะเกินเนี่ย บอสมันจะทำการแบบ ตีธรรมดาแทนแล้วเราจะแบบยืนทน damage ไม่ไหวเนาะ โอเค ปล่อยมันตีไป คือไง อือหือ อันนี้แล้วกัน ลดเกรด ไม่เอาไม่เอา เอา ดูด ปรับแล้วก็ลดเกรดไป โอเค ประมาณอย่างนี้นะ รอก่อน โอเค ลดเกรดลูกแก้วลงไป เราก็ทำวนๆไปอย่างนี้เนาะ แล้วก็พยายามเร่งให้มี ulti มากที่สุดเนาะ คือตอนนี้ผมพยายามประคองให้ได้ ulti ของเมอร์ลินกับ ป่าทุกตัวก่อนเนาะ ถ้าไม่ได้คือใน turn หน้าเนี่ย เราจะซวย เพราะบางทีมันไม่ one hit จบไงครับ ก็บาน อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ บันไปก่อน บันนี่ผมว่าดีในระดับ
これは警告だ。
Extreme เลยนะครับ ก็ เวลามันตีลูกน้องเป็นหมู่เนี่ย คือมันได้เลือดมาด้วยเว้ย โอเค โชคดีนะเนี่ย ประคองเลือดเหลือหน่อย โอเค ป่า จบได้ เบาๆไปดิ เบาหน่อยป่าใจเย็น ป่าจะตายแล้ว โอเค อย่างนี้ก็ ตายซะ เทิร์นนี้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะเห็น stack ตรงนี้เนาะ ถ้าเราใช้ป่า ไอ skill ที่ปาบอลไฟอ่ะเนาะ ขั้น2เนี่ยจะถอน buff damage มันออกหมดเลย แต่แน่นอนว่า ไอเอกลักษณ์ป้องกันตัวของมันนะทุก turn มันอึดขึ้นเรื่อยๆ สังเกต damage ที่ผมตีลงเนี่ย ตีมันแต่ละ turn เนี่ยเบาลงเนาะ โอเค ในร่าง2นี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ นอกจากคำว่าแรงแรงแรงและก็แรงเนาะ โอเค ก็ที่ผมเอาบันมาเพื่อการนี้นะฮะ ลดเกาะ แล้วก็เมอร์ลินสับ แล้วก็ป่า อ่ะ ตายไหม turn เดียว 63,000ไปดิ แล้วก็เมอร์ลิน แล้วก็ป๋า one for all จบ โอเคครับผม แล้วก็ เราดูคะแนนซิได้เท่าไหร่ โอ้ ได้กล่องทองพอดีด้วยนะ 32 ชิ้นส่วนเลยเนาะ ได้ 1,100 แต้มนะ อันนี้คือสลับระดับ EX เนาะ ซึ่งรอในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดผมได้ตัวพวก มีโอกาสทำเมลดัสหรือว่าเจลิโก้ของดีๆกว่านี้ ผมจะมาลอง แล้วก็มีคนสงสัยว่าถ้าสงสัยเนี่ย คะแนน 1,818 เนี่ย ผมได้มายังไง ก็คือผมลงระดับเฮลเนาะ แต่ถามว่า ทีมเนี้ยผมลงผ่านง่ายไหม ผมบอกเลยว่าผมเสียไอ้ขวดน้ำยา stamina เนี่ย 10 ขวดเลยนะ 5 ถึง 10 ขวดอะแน่ๆ อยู่ในระหว่างเนี้ย คือผมรีจนกว่ามันจะได้คือแบบ แต่ว่าทีมเนี่ยผมปรับเนาะ ผมจะเอาบันออก บันในได้ตกกระป๋องไปละ นี่ เอลิซาเบธเขียวถ้ามีผมแนะนำ เพราะว่ามันเก่งยังไง อันนี้เอาลิงก์มัน อลิซาเบธน้องเก่งยังไง ก็คือใน stage เนี้ย เราจะสามารถดองพวก skill อะไรได้นานขึ้น และที่สำคัญคือเอลิซาเบธเนี่ย มีความสามารถด้านการ ถอน buff เหมือนป่าเลยเนาะ สมมติป่าการ์ดไม่ขึ้นมือเงี้ย เราก็เอาน้องเอลิซาเบธเนี่ย มาถอนแทนได้เนาะ ซึ่งความโชคดีของผมที่ผ่านมาได้ทุกทีเนี่ย ไอ้บอสคิงเนี่ย ใน phase 2เนี่ย ร่างเนี้ย มันจะได้การนี้ขั้น3เลยเว้ย ไม่ก็การเนี้ยขั้น3คือแบบ ถ้าผมตูมมันไม่ได้จบใน turn แรกเนี่ย คือผมตาย ตายแน่นอน ตาย1ตัว ป๋าก็ป๋าตายแน่นอน แต่ในตานั้นเนี่ยผมโชคดีเนาะ ไอ้ phase แรกเนี่ย บอสคิงมันมีการ์ด ขั้น1 3ใบเว้ย ทำให้ผมแบบมีสิทธิ์ย้ำ ulti ย้ำอะไรของป๋า แต่มันก็ไม่ทันได้ย้ำหรอก ก็คือ ผมเนี่ยดอง skill ulti 2ตัวเนี้ยให้ได้มากที่สุด ก็คืออย่างน้อยเนี่ยใน2ตัวเนี้ยต้องได้ใช้ ulti 1ครั้ง แล้วเอา ulti เอลิซาเบธเนี่ย มาฟื้นรีลูกแก้วให้2ลูกใน turn นั้นเนาะ สมมติใน turn ที่2เนี่ย หลังจากบอสมันตีเราคืนมาเนี่ย เราเจ็บ ปุ๊บ ป๋าผมเนี่ยอาจจะตายเลย แต่ว่าเมอร์ลินผมเนี่ยยังมีสิทธิ์รี ulti ขึ้นมา ก็คือ มีโอกาสคือป๋าเนี่ยได้ ulti ไปละ ป๋าตายไม่เป็นไร เมอร์ลินด้วย ซึ่งใน turn สุดท้ายเนี่ย ทีมผมตายเกือบหมด จะเหลือรอดอยู่เอลิซาเบธกับ เมอร์ลินเนาะ อาริโอนี่นี่ก็ตายเหมือนกัน โดน skill ทีเดียวหลับ ก็ผมใช้สองคนเนี้ย จนจังหวะหนึ่งอะลดลูกแก้วมันได้ แล้วก็เอา ulti ยิงมัน ซึ่งผมจะไม่ลงให้ดูเนาะ เพราะว่ารอบนั้นมันฟลุกไง ไม่ใช่ว่าง่ายๆ แต่สำหรับใครที่มีน้องเอเลนนะ ผมบอกเลยว่า เจ้าแห่งการลงบอสคิงในเวลานี้ในการลงมาช่วยเนี่ยคือเอเลน เพราะว่าน้องเนี่ย มี skill ลด rank skill ได้เนาะ และลดเกรดไม้ตายเท่ากับจำนวนการลด rank นะ สมมติศัตรูมันถือขั้น3อยู่อะ เราจะลดมันเหลือขั้น2หรือขั้น1เลย ผมก็ไม่เคยใช้เนาะ ไม่แน่ใจ ทีเนี้ยตอนมันลดอะมันจะลดเกรด ulti ไปด้วย คือดีมาก ส่วนเอเลน skill 2นะก็คือจะลดเกรดไม้ตายทั้งหมดเลยนะ เป็นศัตรูทั้งหมดเลยไม่รู้ทำไม 3จุดเลยเท่าๆกับเมอร์ลินเลยนะ ส่วน ulti เนี่ย เอาไว้แบบเป็น damage ช่วยเนาะ ถอน debuff ด้วย ซึ่งผมว่ามีประโยชน์มาก อันนี้ passive ไม่เกี่ยว ก็คือถ้าใครมีน้องเอเลนนะ ระดับ Hell เนี่ย ผมแนะนำให้เอาเอลิซาเบธไม่ต้องปั้น ปั้นน้องเอเลนมาแทน แล้วก็ sup คืออาร์ดิโอนี่ ยังไงผมก็อวยว่าตัวนี้ หรือถ้าคุณกลัวตายจริงๆเนี่ย เอาน้องเอเลน sup เป็นเอลิซาเบธแดงนะ ก็จะทำให้ทีมของคุณอึดขึ้นมากได้เนาะ ก็ ประมาณนี้ และในร้านค้าก็เราไปดูกันว่าใช้เหรียญแลกเยอะไหม อันนี้ผมก็ได้ทำการซื้อไปแล้วเนาะ ทีแรกเนี่ย คนเข้าใจว่ามันจะเหมือนแบบเซิร์ฟนอก ก็คือ ต้องลง Hell เท่านั้นถึงจะได้ของ rare แต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือเราลงได้ไหวแค่ hard extreme หรือ Hell เนี่ย เราสามารถเลือกลงได้หมดเลย ส่วนใหญ่คนที่เขานิยมฟาร์มคือฟาร์ม extreme กันเนาะ เหรียญอันนี้คือได้เท่าไหร่ก็คือเอามาแลกได้เลยเนาะ ของให้แลกมาใหม่มีชุด costume ผมแนะนำให้แลกให้ครบก่อนนะ แล้วค่อยมาแลกทั่ง แลกหินปลุกพลังหินอะไรงี้เขา มีกล่องสมบัติ มีเลือก มีไอ้ขวดอัพขั้นผมก็แนะนำให้ทำให้ครบเนาะ ระยะเวลาเหลือ 16 วันละ ซึ่งมาดูรางวัลอันดับกันเนาะ โอเค เข้ามาดูใหม่ก่อน ตรงนี้นะครับ อันดับถามว่า เอ้า ถ้าเขาลง Extreme Farm ได้ลง Hell ไปทำไมอะพี่ ผมก็จะบอกว่านี่ ตรงนี้นะ นี่อยู่ที่รางวัลมัน อันนี้คือรางวัลที่ผมติดอยู่ใน 1% นะ ก็คือจะได้ ทั่ง 100 อัน หินปลุกพลัง 5 ดาว 5 เม็ด เพชร 20 เม็ด สร้อย 2 แล้วก็ ไอขวดอัพขั้น แล้วก็เพชรอย่างนี้ตามนี้นะ ส่วนถ้าเกิดคุณเนี่ยทำของดีแรงขึ้นเนี่ย จนติด1 ใน 100 ก็จะได้เป็นฉายาและโล่มงกุฎเนาะ ก็เรามีประมาณนี้ก็คือเป้าหมายผมแนะนำอยากให้ทุกคนก็เร่งได้ก็ทำให้ติด 5% พออยู่ในเนี้ย ผมก็ไม่รู้ต้องล่วงจากอันดับหรือเปล่า เดี๋ยวก็คงต้องมาลงใหม่ถ้าเกิดอันดับมันตกจาก 5% เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป จะได้ปรับปรุงตัวในคลิปหน้า ถ้ายังไงก็วันนี้ขอบคุณมากครับ